กับสบายดีเด้อพพ่่่อแมีน้องกับสบายดีเอฟซีบ๊ะสุขุสุขคนน้องพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวชิวใกล่อยูอย่ไกลเนาะทางลาวทางไทยทั้งต่างประเทศน้องพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเขา้าซัวซองของบ่าวจิตอุตมพรคือเก่าอีกเซนเคยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องพ่อพี่น้องอยู่ทางข้างดังของ,ของบ่าวจิตเนาะตอนนี้เลยเป็นโทรทัศน์พี่น้องเอ้ยโทรทัศน์จอแบนเนาะที่ว่าทางบ่าเซนเพิ่นน้องพ่อพี่น้องได้ซื้อมา พิ่นบอกว่าเสื้อผ้อา,อายิ่งเนาะเสื้อผ้าครอบครัวนึ่งฝนว่านะแต่ว่าตอนนี้เนาะพอพี่น้องทำ b u d g e t เองกะมาฮอนเทือนเพิ่นแล้วเนาะกะซีเสลยเลยพี่น้องเลยอ่าเป็นครอบครัวของเอ้ยป๊อกเนาะพ่อพี่น้องมีทั้งโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นพี่น้องเลยป้าโตถือว่าครบสุดเนาะครบวงจรพี่น้องเลยเอ้าจังไรก็คือว่าพี่น้องเลยเดี๋ยวสีพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ไปเบิ้งทั้งหลังรถเนาะว่ามีอย่างน้ำแน่ได้กลับไปทักทายสบายดีครับเออพกเพิ่นเด้อน้องพี่น้องไปพี่น้องเลยอ่ารองเลยป้าตุเพิ่นดีใจเนาะอือสบายดีเออสบายดีสบายดีสบายดีป้าตุเอาน้องสบายดีเด้อเอาเอาสบายดีน้องสบายดีอ่าน้องพอพี่น้องเลย

เอพีกัอสีรนุ่นหกันมากไม่ด้คิดว่าจะเนื้อคนไหนพี่น้อยเนาะแล้วราบอวคอานยางนขึ้นจะน้องนเบรกลับนะช่้เนาะแจ้งว่าี่รุ่นนะอย่าพูดช้าเ้เนาะบังแล้วกเนแต่งงามเนาะมัดข้างในนี่เองนาะมัดข้างในนี่เแล้วนั่นเ็ตได้เด้ออาเอาแค่อย่างเช็ตเอาไปอันนี้มันยังทิพด้ไปนไปเอนะต ใกล้องเลยยเวลาเปิด่มจะอยู่ใกล้ไรเลอิวไดันได้บ่พ่อเนแต่กจะวมือไปงยิ้มเขานีเด้อมือไปงเด้อเอ้นเ้เอาอยู่เด้งอ้่อไปนี่อ้ยนี่่อนี้เป็นของแถมเี่น้อเนาะของแถมนีเีนัน นี่ถ้วยอันนี้อันนี้โครงจานเ้อโครงจานแต่มีหมอนห่อนทีน้อยเนาะมเสียบเสียบแล้วพดไวกันนะนี้นะการห่อนเนาะต้ดเลยห่านห่อนเนาะดีมากการห่อนต้มน้ำดิต้มห่อนเสียบเสียบเยเนไป้ชามนาที่น่ฮะแช่ปักไข่กับทกห่อนเลยแต่ว่าสายไข่น้อยนี่โบโบน้ำหม

ไปทำไปเบิร์อีาอันน้บ่ได้ด้บ่กินเบอตรงไหนมามาขึ้นไหยังอีกอยู่ชิ้นนึองิในรถนืหรือเปล่เออเนาะเอร์้ดูอยู่ในรถฮะมาใส่เรเบา่ิดนงชิ้นเนอ่เป็นออาองกยังชิ้นสำคัญครับนี่แกก็ผอ่ได้เห็นแท้แล้ว

ได้นไปเรื่องไรป้าเ้ได้บาไเ้ไอเจ้านี่สวัสดีเดินสวัสดีอ๋อทร่ดทัดล้มไปโดยเนาะถือว่าเนาะเน้ะเฮ้ยเฮ้ย้ยเ้้ยเฮ้ยเอ้ยเยเ้ยเฮ้เด้้เฮ้เ้ เอาเอาออกเลยวะเนาะว่าจะเอาเอาชกออกเฮ้ยเอาชกออกวัตถุย่างเลยว่าตาแกเห็นีกันยังบนดันหูชอบเนี่ยนะฮะด้วยไรยังบนดันหูด้วยแต่ก็แต่ก็นั่งใกล้ๆกันเด้ออย่าเห็นโคตรให้กันเด้อไอ้ปอกฝันยังเมื่อคืนนี่ตาบรรจุขันขันันชื่อเล็กแมวแล้วเหมือนเต็กแมวอีกแล้วว่าตาเอาอยู่ชจำไอ้ปอกมันขึ้นออกแล้วนะ มีตเล็กแมวทำเธอได้ก็ได้ได้ยังอเด้วยได้ยังลอ๋อด็กแมวแมวยังเหรแมววานแมววานแมววาดว้เอา้าตัวนี่เจ้าเจ้าเตองชื่อเลขนเจ้าถือเลขแล้นี่เออเถเลขแล้วเดอวางไปช็อตเด้อวางมาพี่มาพี่ ต้องไฟลนได้มีไฟได้น่ะนะระวังเด้อจับตเยินมีไฟด้วยนะไปชนเด้อไ่เด้อไม่่จับเด้อมเมนว่าเอาไพิ่นมันอให้มันแงจก่อนไฟเือไฟเซียงาทิทย์บ่ไฟไฟเงไฟไชเท็ดไฟทดบุพเพอเลกมาจทิดเ็นจับอาแี่ถามคุดเลยอย่างนี้ ได้ได้่วเ่แงเข้าไป่หอดจิเอกากาลังกรักาลังดูดกรัูดางแบาบ่มีได้บนี่นะดูมันได้บัตนี่เอาน่านาแกคือเป็นตัวชี้เลยเนาะบ่มีบนี่โอ้ตื้นีเลยชื่อเจ้าฮาเมอร์เลเนอชื่อตู้ย็นได้หือที่ต้องพูดเบอ่มีได้บนี่อขนาดเราไฟอยู่นนี่ทึงเนาะออเอาอยดีด้มันมันมันแงตัมันได้ กีละคือปู่พาไปก้อนน้ำเขียวนั่นเหรอน้ำเขียวก้อนนี้เลยมีแบบเด็กบาดเดียวเท่านั้นทางนี้ว่ามาทางนี้ทางนี้ป้าตาป้าตาอบแล้วเด็กมุนในเต๋อกินอี่ป้งเพราะว่ามันมันเป็นไฟไฟฟ้าอาทิดตย์ชื่อเองกี่ชื่อเจ้านะชื่อเดงกี่ชื่อที่ที่พี่ที่ท่านนี่ใครใครตัวนี้ก่อนละเอ้ยเะพ่อจะพ่อออกมาเด้อตัวนี้ก่อนอ่าเอาตัวเย็นก่อนเนาะ ป่ะตัเิดเยรขานสี่ตู้เย็นโทรทัศน์ผัดลมครบชุดครบออนี่ยเหรเน่นเออ้วมุมนีรถไทยบาีป่ะได้ยี่รถไทกันได้จะดเรวจับอเปานาเดีวาจันออพอล้เนี่ยอมีนะเนาะอ๋อป้องกันยามันแตกเด้อ นี่เดียวนี่นี่ขมิ s <S ้นบ er right? ่ัวนิ้นอ่ะปาท่งนห้องมาขัดแม่ดีเนาะเนาะเลยจอบาหญ่ไปเลยเนาะป้าทุเนาะมียัวนทางในบ่ได้บ่ละฮะเข็นด้วยระวังตาดดอกระวังเด้อระวังอีรานั่งกัเจี๊ยว้วยนั่งงามๆเด้อไปมาฮะมึงองมานังเนาพี่ขุดบวชนันเดอ เออนั่งนั่งนั่งมันจะมีโข่ขาตัง้งดกคนนี้ชกคนนี้ไดา<อ>จะเอาไอ่พวงมุดมุดมุดเขามีน็อยแค่นีเท่ถ้จะชกกับใบนะมันจะเป็นขาตั้งเป็นเป็นนั่นรูนะ้่ะนี่ยในี้กีที่มีเ่มูดเนาะ เดี๋ยวองเพิ oh, mm. ่นเคยเห็ดอยอะแต่ว่าไม่ได้ให้ให้สร้างเพิ่นที่ตั้งมาติที่ตั้งใจในเด้อสร้างให้ให้สร้างผู้เพิ่นที่ตั้งใจใ้เพิ่นประกอบมันมีติดเบาตั้งให้บุตรนีต้องเชื่อถือ้างานก้ใช่เชื่อถืองานร้เสริมีช่างเนาะต้องมีช่างเนาะมีต้องมีช่างใครก็จ้างช่างไหมพันหนึ่งบ่มาเสียมาตั้งเฮีดให้เองสัน Tang mới đi quá. Tang mẹ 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 tang tang mẹ tang tang mẹ tang ว่าจันน้าเก็เต็มเป็นผดีมื้อนี้เนาะเออบยอีเออะคอว่ามื้อมื้ออื่นเช้าจังเสียบอันนี้ละมื้อเช้าจังเสียบเด้อให้กินมื้อนี้มื้อเช้าจังเสียบเพราะว่าน้ยาบ่นอนเนาะังนอนอยู่แต่ว่าเมื่อปุ๊บเอามาปุ๊บเสียบปั๊บที่บ่เย็นเลยเด้อเพิ่นเนาะสิบ่เย็นเลยสิบ่เย็นตัดเลยเนาะแม่นสิตัดเลยเาสิตัดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ซื้อมเด้อนี่แหละจักแม่นมุมความจริงหรือว่าบ่แม่นเด้อแต่ว่าเพิ่นแนะนํานนี่เนาะ้อมาเลยเพิ่นบอกว่ายานีมันบ่สเอา้นมันสันไว้มันเคลื่อนเด้มื้ออื่นแลยาหียนี่เพราะว่าเป็นที่วเพิ่นไว้ือเนาะอืมัเสียนบ่มีบ่ัเสียฮะโอเคบ่มี มีอยู่วะนีอะไออคุณนเปิดนี้เิดให้ชีสดิ่งน้องใจมันจู๋ยูเขาเห้ปักสะี่คนล้จะหาสถานที่นี่นปันะเราสถานันนะเนาะนปักเยอะเือนมันใสอีเล่งเขือนมันใสตั้งสีนมันแ้นเาได้จังหามไหด้ไอ้มาบมื่อไรว่เนั่นเด้อ ไว้ในเพื่อนเลยว่าไม่ทั้งดาไนัรอก่อนไม่ไว้นัรอเตีแต่ว่าวันมนได้มากอยู่แล้วอเดือนเอาข้าวควันอะไรกันฮะโอ้ยอ่อนู่วงวันนี้ขม้าจะพายอยู่เลยวันนี้ขี้มจะ่าอยู่าไมยแม่ในแมเยครับี้ง่อนลายได้ผาไมนี่ยเลยโอ้ยบคครับเจ้าแจวิที่นจะบชนปอยพืนเลยบาทเลยอ้ยเสียบใช่ื่อบุญใจ่าไม่มีอย่างไรย่มีอย่งอ่ามีแต่เรามื่ออื่นจากเสียบ เพรากตู้เย็นพัดลมนี่มีปัญหาอย่างแล้วมีแต่ทอทัดนี่พอมันต้องได้ตั้งช่องตั้งอยังหาชนุมชั้นยานกันเมยได้ตัวนี้ร่ปเลยนี่พวกกันพวกจายอทันียสวบเนาะเคยมีอย่บนสปทัดนี่เคยมีเลยเป็นห้างงามๆเลยห้างพักเด้อนอนเบิ่งข้าวเบิ่งข้าวอยาเี้ยเนาะวเช่นมีแนวสีกอสีฟาง ทางยีบซีเพิ่นบอกว่าบอแซนเอ้ยบอ,อเอ้ยเอาไปให้เพิ่นเปลืองไฟอีกแล้วอบวอเซนมียังที่บอกว่าไอ้เพิ่นบัดนี้เรื่องเปลืองไฟนี่กับบอเซนก็เคยอ่าน,นี่นอกพีอ่อะบอกเรื่องค่าคุ้นค่าไฟนี่เพราะว่าไอ้เพิ่อนมาเพิ่นเขา,า,าเคยถามเพิ่อนนอกเพิ่อนแต่ได้ เป็นไปอย่างไรตอนล้มที่งานเย็นเนาะเปลืองโมเปลืองสำหรับบาต้านี่แค่นี้มันมีหรอกเรื่องค่าร์ไพนี่แห้งทั้งนั้นมันทำพิซซ่าเองไปนะเอากะเอาเขาเอาได้มากขาต้องทำพิซซ่าเองให้ได้เนาะเขาก็ต้องหาเงินอย่างเงาะเงาะเมื่อวานเขาจะสะดวกสบายได้แต่เนาะเขาก็ต้องเออมาหมดมาเดือนนี้มีผลล้มมาเดือนหน้าวคาร์ไพร์แจ่วใบขายแล้วบ่ได้ไๆเนาะบ่ได้นะบ่ให้ขายเยขายเลย ได้เด <t ess h ane> ้อเรื่องที่ผู้ใหญ่เป็นเชื่อมาให้เนาะทุกสิงทุกอย่างาได้เนาะรวจจับด้ยดตีได้ไหมาทานมาเม่ได้ตันี้ะได้เนาะมาได้าเลือดิแมนแมนาได้สุนมาให้เอาไว้ใช้ไว้ชอยไว้ยุไว้กินแมนเพิงแต่หาเงินมาเสียกับเพื่นกับไฟเพกับสิบวอลลยเนาะเป็นอยเนาะยัง ยังสูงสุดอีกอะมอตดอกเซีเนาะอนะมอนะมอสุดครอครัว่าตาว่าจักใส้ไฟใส้ยังนูมีนี่น่าลายเนี้ยอยู่กัมีแต่แปดสิบสี่สิบห้าสิบแมนนี่ีอมตห้าสิต่อเดือนได้ได้ยู่บาช่วยยางเขาใส่้กิเลยห้าสิบต่อเดือนนี่ได้ยู่บ่ก็หาได้อยู่บ่เงินน่ะ ได้ยูบได้ยเพนว่ะคำว่ได้ยูเอาเมื่อได้เนาะเอลไยันบเ้คเอ้า่ยังกเรา้ทั้งเพื่อนก่าเป็นคนรูอยู่ได้ันเดห่ทิ่มาเออไปแทงนะฮะกบใจบอกไรงี้ยอเ้ยนขอดีากเลยเนาอยโนเาพลุมเขาได้ส่ล่องนี่ลมเสียนเอาไปรู่นี่เถิงอยู่ได้ปากนะ่เอดเถิงอยู่ ตอนนี้ต hmm? oh! euh, euh, ้องกดบนอีหมอนี่หมอนต้มน้ำนี่โอ้เออแบัดยามันต้มแล้วก็บีบแตกน้ำงวงมันแหละไปมันแดงกระโจวอะไวนี่ไวขนาดนั้นลองดูมาเส้นได้ป่าเออระวังเด้อระวังปิ้วเด้อระวังปิวเลยดิเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งนี่ใส่บ่อใายบ่อบ่อใายอ่าเย็นงักบ่อเด็กชอง ปาโตคือคือคือ uh, ห่อนแทบปะเซนไ่ได้ยินจังดีเลยบ่เออจะกระพัดมาพี่ไดไหมเอจะมว้มาพี่เนาะฮ่เออเย็นบบดนี้นะเย็นบดนี้โอ้ใช่เลยเออบันปืนได้เยอะปาโตโอิตนบอนจิตเนบมดเนี่เนาะป๋าโตขากรีบันนี่เนาะอืม เรียบร้อยครับตรงนี้ผ่านแลน่ตรนี้เนาะตัวนี้ได้แท้ลองบ่ต้องลองบ่อยู่ได้ห้าเพป็นก็บรอบบนไหนอะไรเนยแต่ว่าให้มาลองอีกเนาะสีผ้าแล้วสีผ้าเด้สียังไยสีแดงวสีบัวบ่สีเขียวสีเขียวเอาเขียวกับเขียวบ่ตาบริจักสีเลยอ่าได้สีบัวเลยนี่สีแดงข่ำตรนี้เนาะสีดำนี่สีแดงสีดำม่วงเราเห็นเต้ À, tô thôi à, khi đó người cà này nó vườn con nó cứ tránh nó bó sai đấy bao nè sai đấy lịch sai ướp ô, ô nhìn thế này ô coi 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 piêu ra bật này <laughs> wow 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 nhìn mới nè hả nhìn như nhìn đó น้อยเนาะยังแต่ตัวนี้เนาะตัวนี้นี่มืนอ่ามืนยังเสียบเสียบนี่ก่อนก็ได้มันปั๊อยู่สูงเด้แกาน้ํานีระวังเด้อตัวนี้เด้อพอตัวนี้อนดเนาะแม่นมันมันเป็นดได้นีมันบอกเพิ่นดูสิชวบ่อยากได้นไดเด้อตัวนี้ห้ามให้น้อยมาต้มเด้อเด้อพอสิต้มน้ําต้ให้ผู้ใหญ่เสียบก็สิไปุกอันใดอันมีไฟลวๆลเด้นี่ไฟไฟต่อตัวเฉพาะเอื ถ้าเวลาห่อาสีเสียบปักล่ะต้องเอาใี่ใช้ก้อนนี่ลงรอยลงรอยจัเกี่อก้อนแต่มันลงรอยเหรอถึงเสียบปักอ๋อกาน้ำห้อนมันเป็นไฟต่อตรงเลยเนาะแล้วก็บีบว่าเซีนมีมีบนบีบบ่แมนนั่นแหละเปิดเปิดนี่ไฟแดงมันขึ้นน้ำค้างมันนี่ นี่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 น้ำตุ่มแดงๆนั่นแหละเออนั่นแหละเพราะว่าอังการน่าจะเพิ่นเป็นแถมไปเอยเนาะนี่แต่ว่ามันมันซุกแล้วมันชิลันตอกระดอกหมดไับแต่ว่ารอบๆหมอนี่คือมันห่อนเลยห่ำเด้อมวยใบเนาะมวยใบเวลามันห่อนเนาะมัง้ใหญ่เนาะน้อยมวยมวยชิชัวม่ได้ตัวนี้ม่วยหน่อย ต่มนด้ขาดเด้หมองนี้นะเพราะว่าอะไรก็ยายไฟน้อยไฟยังกบวยอยากในน้ำปนใดมันแหงบ่มแหงน้ำมัไฟมันแหงดิฉับใจเลยวกน้ก็เอนกเียบป็ักไมนมีบอกังไงยังกับบ่อต้มกใส่ตัวที่มันใส่ตัวไฟ้จาเปลีนซะก่อนอย่างเช่นน้ารอบหน้าเดี๋ยราจะซื้อมาให้ตัวพื้นีแล้วไอ้้ปักไฟแล้วใส่ตัวนันไปก่อนคือพวกนี้บ่อดเสียไปนพวกนี้เดี๋ยวมารอบหน้าราซื้อปักไฟตัวพื้นดีมาให้เด้อ อตุย <is> ินนี่ได้ยูตุยินนี่ยินได้ยอยู่รน้เนาะตุยินุยินตุยินยนสบานนี่ัดลมข้างใ่นนี่ถือว่าพไว้เลยแข่งใชเนาะมีหัวดจักหวดจักจานเคเบิลจักพทรทัศน์ผัดลมประกาศซ้ำนี่แล้วเนาะครอบครัวทีอ่าครอบครัววมาใกล้ๆฉัน ต้องหาสัญญาณดิให้ช่าง Gosos Lan n เ e ื Yod Trustee Этот pas b a s มันมันเว้าเรื่องอัน r ูน t ด d with you for a long time but you still r e m e m b เ r where y o เ grew up in the army, right? Woche XaYapon m a h d า l l o g e n e �� а producto aufgeagi6 Ch tys deyi mamaro teondosooooo kendo e n f i n e p a s k o าก m าจากดน r i s k ็นซึ เป็นว no. yeah. ่าทริปกันได้บอก่เทนเนอาจมายเงินให้เนาะด้าเป็นเมไอดโรตเียบอกว่ัเออนี um. ่เนียบอกมาใจเงินให้เ้อะ้เป็นไม่ใสดกคอนเ้อโอเคทีไปพว่าคาทิตั้งนี่มันกับมีมีมีาติตั้งกัฮีเไปเนาะอืมอ่ะังมานั่งเห็นทางนี้เป็นยังไงคือบูเห็นบอกอย่างเลยเนี่ยเนาะถือใจยู่บอซื้อไปนะ เนี่ยหางเนานนังนี่สาหนังอะไเนี่ยนังนังบุดูเห็นมาหนังเลยเห็นไหมว่าสายนังเรียบร้อยเลยะาบอยู่อ่าพี่น้อเนาะอการทมา่น้มดท้งมวลนี่กอ่าโดาเสนซื้อมาให้ครอบครัวของทางไอ้คมันนี่เนาะท้งเบอร์ทงมวนนี่คุณน้อเนาะอากเป็ิเงนของทางเอวิ่งไอเพเนาะ ที่ว่าได้ฝากเงินทคำมาทั้งหมดแสนสินสชื่อพานบุญในเทมปุนี้ผู้ที่ว่าเฮ็ดเทือนเฮ็ดช้านให้ทั้งเล่บอ้ายเพื่อนี่แหละพี่น้อาไอ้เนาะตั้งเรื่อยๆเรื่อยๆช้านพี่น้อาไอ้เนาะจนมีเครื่องอยู่เครื่องใช้เ่าครบบรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้อาไอ้เนาะอ่ารนักการร่วมถึงทั้งห้องนุ่มห้องน้ำเพี่น้องเอ้ที่เขาสีกำลังสีเฮ็ดจีนนี่แหละกับแม่เบิดทุกอย่างเลยนะพี่น้องเนาะทางไอ้กับอ้ายเพื่อนกับทีว่าซ่วยเข้ามาไลพอสมควรอยู่พี่น้อาไอ้เนาะขอให้บุญ พอยหนื่อยเสร็จแ้อเนาทำเลยก็ไอ่เพิ่นพี่น้ออะไรเนาะที่เราได้สางอย่างนี่จ้ะคืออะไรคือว่าเป็นอ่าที่ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเนาะเฮือนกับเพื่อนกับเมาคนเดียวเลยเนาะเดออง่ายมิแต่ทางง่ายเนาะขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นเพิ่นแน่เด้อนี่มานหางล้มคือกันมากะหางไม่ห้ามย่างพอว่าเลยลูกมือพุดหุึคนเด้ออ่าลูกเต้าเก็มาทำมาพี่เป็นยังหนิเฮ้ยน้อยกูโม่ฮะมานง่ายทางหน้าพี่ ลูกพันวบิดนี่น่โอ้เลยใช่ใช่ถาสใช่ซีคุณบอกใช่ซีคุณนี้ค่ะคุณสี่คนเลยโอ้คุณเออเจ้าไปนางกางไปป่ะเออนางกิดเออไม่ได้โ่สักปัานยังเออนะเออหันน้าเกียวยังบปะอยู่เมื่อเบาเอาคื้นเนอะกวนชีกวนชีบุกพ่อจะเป็นไงคุณมาซื้อกอนมีใจแล้วีใจ คือเป็นที่มา่วยมาเหลือโดยขอ่านอยู่ดีมีแรงโดยตลอดรวอดภัยเอ้ยพาลูกลงมืออยาีก็ให้นอนรับให้ได้งังอน่นอนตื่นให้ได้แฉกขึเกาหลังมากขึ้เกาหันแล้วโดยมาขึ้เกาบ่แกม่ได้แซนเดียวคุ้มเลยอยู่ดีม่แรงมาเดินได้เลยอยู่ีนถูกมีแงเลยพี่น้อยเนาะ ทำการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเออคํานําสู่เพิ่นเนาะบ่แนเนาะขอบคุณี่ทางีกอ้ายเพิ่นเด้อทางบ่แขนใจ้งเอ้ยที่ว่าช่วยเหลือเข้ามาอ่าเนาะทางครอบครัวของทางเอ้ยวิ่งไอ้ของครอบครัวของอ้เอ้ยิไอ้เพชรบ่ไอ้เพชรเอ้ยิแม่นบ่ที่วมาครอบครัวของอป๊อกเนาะอป๊อกโอ้ม่สั่วบู่ใหญ่เพิ่นบ เงเพื่นเนาะยังตื่นเต้นเลพิ่นได้ขนาเนาะเนาะเนาะเจอัวท่ายายเพิ่นเองผู้ได้รับหวเนาะเพิ่นีด้ตื่นเต้นได้ไมเราลอันนี้จะน่าจะเต็มดีเนาะครบสุดเลยผู้ได้รับแรกไป่เราเลยเอาเนาะกาทานปานขอคอ้ใ้พรทาง ได้กําไเปนเด้อนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอารพัฒนาในับน้องไม้ในจิตวรันานพิัสุขกายสบายใจนอุกคุนจะเลิอนอกทางไปใช้มา่อไหกให้ได้กําไอเป็นตลอดปอดภัยเด้เป็นงโคมใส่ครับคือหารเข้าไปเนาะอ่ว่าท่านไอ้เนได้ได้สั่งในทางนี้เนาะคือว่าทางผ่านมากก็ให้ไปว่าไปทางทางไกัาไรเปนเด้อนอกไห้ได้ิในลายี่งไมอดซดูยเอาเชิญมา ก็ถ้าคือทิได้ลงปตารางกูแล้เด้อบอแชนเด้อบอเนเด้อเอาสบายดีช่ไหมนี่นะสบายดีสบายดีเบิ่งไอินี่ขนมมอแล้วเลยเนาะไอ้ติดนี่ขนมเจ้าอยมขนมกเลยขนมเาขนมไปล่ะเออพแบดุบเนาะเนาะไเลยเออนที่ขนมอีกว่นกับติดเนาะมขไปให้เด้อนมาจิเนาะพี่้องเนาะมามามาสรมามาพี่้องเป้าโต เอาโอเคเด้ออ <speaking> ้ายเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงอ่าสบายดีสบายดีอ่าน้อพี่น้องเอ้ยเอาคุยซประมาณนี้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยคุยซีได้พอตัวอ่าลงระบัดนี่ก็ได้เนาะลงจกเือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยใส่ละเกบได้เอ้ยเนาะอืมปนทางตะลางตะลางเือนเพิ่นมีแต่ปูนอ่าแล้วก็ดินดินทรายเนาะ อืมได้เนาะเอ้โอเคพี่น้องเลยทางนี้ก็ขอให้ทางภมัพี่น้อง FC บิดจักสุคนะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงปเจตจากโรคภัยไขเจ็บทุกประการเนาะพ่อพี่น้องเอก็สําหรับปนี้ขอลพี่น้องไปก่อนขอให้ FC บดสุนอยู่ดีมีแงเด้อเนาะพ่อพี่น้องขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ